สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นกฎหมายอาญาเรื่องหนึ่งที่ต้องบอกว่าสำคัญมากนะคะ คือความผิดฐานพรากผู้เยาว์เรามีข้อมูลจากบทความวิชาการ แล้วก็มีตัวอย่างคำพิพากษาฎีกาที่น่าสนใจด้วยค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะคะ โดยเฉพาะกับคนที่กำลังเตรียมตัวสอบ ไม่ว่าจะเป็นเนติอัยการหรือผู้พิพากษา
ครับ วันนี้เราจะมาลองดูองค์ประกอบความผิดในแต่ละมาตรากันนะครับ แล้วก็ข้อกฎหมายที่มันอาจจะดูซับซ้อนนิดนึง หรือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับการสอบ แล้วก็จะมีแนวคำวินิจฉัยของศาลฎีกามาประกอบด้วยครับ
ค่ะ เป้าหมายก็คือให้เข้าใจแก่นของกฎหมายส่วนนี้ให้ชัดเจนที่สุดนะคะ เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ความผิดฐานพรากผู้เยาว์เนี่ยหลักๆ แล้วมันคืออะไรคะ
ครับตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ ความผิดฐานนี้จะอยู่ในหมวดความผิดต่อเสรีภาพ แก่นของมันเลยก็คือ การกระทำอะไรก็ตามที่เป็นการพาเด็กหรือผู้เยาว์ไป คือพาไปเสียจากอำนาจปกครองดูแล ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าผู้ดูแลคนอื่นๆ โดยที่ไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องใช้กำลังหรือว่าหลอกลวงเสมอไป แค่เป็นการตัดอำนาจดูแลตามจริง ก็ถือว่าเข้าข่ายแล้วครับ
อ๋อค่ะ คือเน้นที่การพาไปที่ทำให้ผู้ดูแลเขาหมดอำนาจดูแลไปจริง ๆ แล้วกฎหมายเขาแบ่งประเภทความผิดนี้ตามอายุของผู้เยาว์ยังไงบ้างคะ เห็นว่ามีหลายมาตราเหมือนกัน
ใช่ครับ หลักๆ เลยเนี่ย กฎหมายจะแบ่งตามช่วงอายุ แล้วก็เรื่องความยินยอมของผู้เยาว์ด้วยครับ ก็จะมีมาตรา 317 นะครับ อันนี้สำหรับเด็กที่อายุยังไม่เกิน 15 ปี การพรากเด็กอายุเท่านี้ไปจากผู้ดูแล โดยที่ปราศจากเหตุอันสมควร อันนี้เป็น keyword สำคัญเลย โทษก็จำคุก 3-15 ปี ปรับตั้งแต่ 60,000 ถึง 300,000 บาทครับ
อืม โทษก็ถือว่าหนักนะคะสำหรับเด็กอายุไม่เกิน 15
ครับ แล้วถ้าทำไปเพื่อหากำไร หรือว่าเพื่อการอนาจารเนี่ย โทษก็จะหนักขึ้นไปอีก เป็นจำคุก 5-20 ปีเลยนะครับ ปรับก็ 100,000 ถึง 400,000 บาท แล้วก็มีจุดที่ต้องเน้นมากๆเลยคือ ถ้าเด็กคนนั้นอายุยังไม่เกิน 13 ปี อันนี้มาตรา 321/1 เขียนไว้ชัดเลยว่า ผู้กระทำผิดจะมาอ้างว่าไม่รู้ว่าเด็กอายุเท่าไหร่ไม่ได้นะครับ เพื่อให้ตัวเองพ้นผิดอันนี้อ้างไม่ได้เลย
โห เข้มงวดมากจริง ๆ ค่ะสำหรับเด็กเล็ก แล้วถ้าเป็นผู้เยาว์ที่โตขึ้นมาหน่อยล่ะคะ
ครับ ถ้าโตขึ้นมาหน่อยอายุเกิน 15 ปี แต่ว่ายังไม่เกิน 18 ปี อันนี้ก็จะเข้ามาตรา 318 ครับ กรณีนี้เนี่ยจะเป็นความผิดก็ต่อเมื่อการพรากนั้นทำไปโดยผู้เยาว์นั้นไม่เต็มใจด้วย สังเกตว่าองค์ประกอบเรื่องความเต็มใจจะต่างจาก 317 แล้วนะครับ โทษก็จะอยู่ที่จำคุก 2-10 ปี ปรับ 40,000 ถึง 200,000 บาท แล้วก็มีเหตุเพิ่มโทษเรื่องหากำไร หรืออนาจารเหมือนกันครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แสดงว่าพออายุเกิน 15 เนี่ย ความเต็มใจของตัวผู้เยาว์เองก็เริ่มมีน้ำหนักทางกฎหมายมากขึ้น แต่ก็ยังมีอีกมาตราหนึ่งใช่ไหมคะสำหรับกรณีที่ผู้เยาว์เต็มใจด้วยตัวเอง
ถูกต้องครับ นั่นคือมาตรา 319 ครับ อันนี้ก็สำหรับผู้เยาว์อายุเกิน 15 แต่ไม่เกิน 18 เหมือนมาตรา 318 เลย แต่เป็นกรณีที่ผู้เยาว์เต็มใจ ทีนี้การกระทำแบบนี้เนี่ยจะเป็นความผิดอาญาหรือไม่ ต้องดูที่มูลเหตุจูงใจพิเศษครับ คือต้องเป็นการพรากไปเพื่อหากำไร หรือเพื่อการอนาจารเท่านั้น ถึงจะเป็นความผิดตามมาตรา 319 โทษก็เท่ากับ 318 ครับ คือจำคุก 2-10 ปี ปรับ 40,000 ถึง 200,000 บาท แต่ถ้าแค่แบบว่าผู้เยาว์เต็มใจ ชวนกันไปเที่ยวเฉยๆ ไม่ได้มีเจตนาเรื่องกำไรหรืออนาจารแบบนี้ก็ไม่ผิด 319 ครับ
อ๋อ จุดนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือถึงแม้ว่าตัวผู้เยาว์จะยินยอมอายุเกิน 15 แล้ว แต่ถ้าเจตนาของคนที่พาไปเนี่ยมันเป็นไปเพื่อแสวงหาประโยชน์ทางเพศหรือหากำไร กฎหมายก็ยังถือว่าเป็นความผิดอยู่ดี ไม่ได้มองว่าความยินยอมนั้นมันลบล้างความผิดไปได้ทั้งหมด ทีนี้เรามีตัวอย่างคำพิพากษาฎีกาด้วยใช่ไหมคะ ฎีกาที่ 2787/2565 เรื่องเขตอำนาจศาล อันนี้น่าจะตรงประเด็นกับผู้เตรียมสอบเลยค่ะ
ใช่ครับ ฎีกานี้น่าสนใจมากครับ วางหลักเรื่องเขตอำนาจศาลตามปอมาตรา 5 วรรคหนึ่ง คือข้อเท็จจริงในคดีเนี่ยมีการรับตัวผู้เสียหายอายุเกิน 15 แต่ไม่เกิน 18 นะครับ ที่สี่แยกแห่งหนึ่งที่อบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น เพื่อที่จะพาไปส่งที่สนามบินดอนเมืองกรุงเทพ แล้วก็เดินทางต่อไปค้าประเวณีที่ญี่ปุ่น ซึ่งลักษณะนี้มันก็เข้าข่ายการพรากไปเพื่อการอนาจารตามมาตรา 319 นะครับ เพราะผู้เสียหายก็เต็มใจไปด้วยในตอนแรก
โห การจะทำมันเกิดขึ้นหลายที่เลยนะคะ ทั้งในไทยที่บ้านไผ่ดอนเมืองแล้วก็ไปจบที่นอกประเทศคือญี่ปุ่น แบบนี้ศาลท่านพิจารณาเรื่องเขตอำนาจยังไงคะ
ครับศาลฎีกาท่านวินิจฉัยว่า การกระทำความผิดฐานพรากผู้เยาว์เพื่อการอนาจารเนี่ย มันเกิดขึ้นและสำเร็จตั้งแต่ตอนไหน ท่านมองว่ามันสำเร็จตั้งแต่ตอนที่ผู้ร่วมกระทำผิดเนี่ยขับรถไปรับตัวผู้เสียหายที่สี่แยกบ้านไผ่ในประเทศไทยแล้วครับ แม้ว่าการกระทำส่วนอื่น ๆ อย่างการพาไปค้าประเวณีจริง ๆ มันจะไปเกิดนอกราชอาณาจักรก็ตาม แต่เมื่อการกระทำส่วนหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบของความผิดฐานพรากผู้เยาว์เนี่ยมันได้เกิดขึ้นในราชอาณาจักรแล้ว ก็ถือว่าความผิดฐานนี้ได้กระทำลงในราชอาณาจักรตามปอมาตรา 5 วรรคหนึ่งศาลไทยก็เลยมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีนี้ได้ครับ
คือต้องดูว่าองค์ประกอบความผิดนั้นๆเนี่ยมันสำเร็จลงตั้งแต่ตอนไหนตามข้อเท็จจริง ถึงแม้ว่าจะมีส่วนที่ไปทำต่อนอกประเทศ ก็ต้องยึดเอาจุดที่ความผิดมันสำเร็จในไทยเป็นหลัก ในการดูเรื่องเขตอำนาจศาล
ถูกต้องครับ การวิเคราะห์ว่าการกระทำส่วนไหนเป็นจุดที่ความผิดสำเร็จเนี่ย ก็ต้องดูองค์ประกอบความผิดของแต่ละฐานให้ละเอียดเลยครับ
ความผิดตามช่วงอายุต่างๆ เรื่องความยินยอม เหตุเพิ่มโทษ แล้วก็ประเด็นที่ซับซ้อนอย่างเรื่องเขตอำนาจศาลจากคดีกาตัวอย่าง
ครับ ผมอยากฝากข้อสังเกตทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งนะครับว่า การที่กฎหมายยังคงเอาผิดในมาตรา 319 นะครับ แม้ว่าผู้เยาว์ที่อายุ 15-18 ปีจะเต็มใจไปด้วยก็ตาม หากว่าการพรากนั้นมีมูลเหตุเพื่อหากำไรหรืออนาจารมันสะท้อนหลักการสำคัญอย่างหนึ่ง คือรัฐมองว่าต้องคุ้มครองสวัสดิภาพของผู้เยาว์เป็นสำคัญ เพราะเขาก็อาจจะยังไม่มีวุฒิภาวะพอที่จะตัดสินใจในเรื่องที่อาจจะเป็นภัยกับตัวเองได้รอบด้าน แม้ว่าจะแสดงความยินยอมออกมาก็ตามครับ
เป็นมุมมองที่ชวนให้คิดต่อได้ดีเลยค่ะ ถึงปรัชญาเบื้องหลังของกฎหมายนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลจากแหล่งต่างๆนะคะ หวังว่าการพูดคุยของเราวันนี้จะเป็นประโยชน์โดยเฉพาะกับทุกท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบค่ะ